โควิด1 9ยที่ยงคงติดอย่างหนักมงหน้าเข้าสู่80ล,าล้านแล้วนะครับถือว่าหนักเลยทีเดียวสำหรับโควิด1 9ตอนนี้ผมเคยเรียนย้ำนะครับว่าหลังจากวันที่13ธันวานะครับอีกยกหนึง25ธันวาเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือไปธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากในประเทศไทยประชิญอะไรประเชิญกับ PM 2.5สำหรับ PM 2.5เดี๋ยวผมมาทาคลิปมันเกี่ยวอะไรด้วยกับ PM 2.5 PM 2.5มันเกิดจากความกดอากาศต่ำนะครับทำให้ฝุ่นไม่ยอมฝุ่นไม่ยอมครุ้งกระจายวิธีการแก้ไขข,ของสถาบันตอนนี้เป็นการแก้ไขปัญหาที่เรียกว่าผิดทางเป็นการแก้ไขแบบมึนๆงงๆนะจะไปแก้ที่ปลายจะไปแก้ที่ปลายเหตุนะต้องไปแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุของมันคือปัญหาเรื่องของความผิดเรื่องของภัยธรรมชาติเป็นกับ สวัสดีครับมาพบกับผมท่าศักดิ์จิมก,กิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นสว่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง y o u t u นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจเราไปเริ่มต้นที่เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะตอนนี้ราคาน้ำมันก็ขึ้นทองคำก็พุ่ง23ดอลลาร์สหรัฐทองหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกสปาข,ของเกสคือคืบหน้าการเจรจาแพ็กเกจ เยียวยาเรื่องของโควิด -19 นะครับราคาน้ำมันก็มีการปิดเพิ่มขึ้นแต่อันดับสูงสุดในรอบ9เดือนนะครับได้แรงหนุนจากการเคลื่อนไหวจากการจับจ่ายแจกจ่ายวัคซีนโควิด -19 ความคืบหน้าวอชิงตันนะเกี่ยวกับแพ็กเกจเยียวยาเศรฐษฐกิจใหม่ด้วยนะครับปัจจัยดังกล่าวก็ดันบัวสตีปิดบวก ทองคำก็พุ่งขึ้นแรงถึง3 23ดอลสารตัสหรัฐนะครับนั่นหมายความว่าจับตามองให้ดีใก้สินปีอะไรก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะขึ้นความรุนแรงในขณะที่ฝรั่งเศสยุติล็อกดาวนะครับทั่วประเทศนะครับหันบามคาับใช้เคอร์ฟิวแทนนะครับ จำนวนคนไข้ติดโควิด -19 ที่เข้ารักษาตัวยังโรงพยาบาลต่างๆของฝรั่งเศสกำลังกลับมาลดลงอีกครั้งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เพิ่มขึ้น3วันติดต่อกันขณะที่ฝรั่งเศสหันมาใช้มาตรการเคอร์ฟิวยามค่ำคืนแทนมาตรการล็อกดาวน์ไปทั่วประเทศคนไข้ในห้อง ICU ซึ่งมีมาตรการนะครับสำคัญที่สุดนะครับเกี่ยวกับศักยภาพระบบทางการแพทย์ ในการรับมือโรคระบาดใหญ่ก็ลงเช่นกันโดยลดลง25รายเหลือ2,881รายนะครับนับเป็นการลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่17พฤศจิกาย,ยนที่ผ่านมาก็โดยรวมก็ฝรั่งเศสต้นแบบประชาธิปไตยที่มีความพยายามจะยึดย,ยกมาใช้ในประเทศไทยก็ปรากฏว่ายังควบคุมโควิดไม่ได้สู้ประเทศไทยยังไม่ได้เลย ในขณะที่วลาดเมียปูตินผู้นำของรัสเซียก็แสดงความยินดีกับโจไบเดนนะครับชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับประธานดีวลาดเมียปูตินแห่งรัสเซียแสดงความยินดีต่อโจไบเดนนะครับต่อชัยชนะในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อเดือนพฤศจิกาย,ยนพร้อมแสดงความหวังว่าทั้งสองประเทศจะสามารถละทิ้งความเห็นต่างแล้วหันมาส่งเสริมความมั่นคงของ โลกได้มากกว่านี้ซึ่งนะทางฝั่งของเดโมแครซีหรือประชาชิปไตยโดยเฉพาะสหภาพยุโรปอาจะมีปัญหากับฝั่งคมอนิสต์แล้วก็ฝั่งของรัสเซียอย่างหนักเพราะถูกมองว่าจะเป็นการแย่งชิงการขึ้นมาครองอํานาจนะครับเป็นผู้นําโลกซึ่งตอนนี้สหรัฐได้รวบรวมพลพนะรรคในกลุ่มของนาโตแล้วก็สหภาพยุโรปเนี่ยได้ประมาณ20กว่าประเทศนะครับ จาก110กว่าประเทศนะครับ191ประเทศ92ประเทศ97นะขอภัยกนะ็ก็สามารถรวบรวมไว้ได้แล้วก็ทำให้มีข้อต่อรองกันเกิดขึ้นในขณะที่สายการบิน a อ r o ฟ o ร์สนะครับจัดที่นั่งพิเศษนะครับท้ายลำให้ผู้โดยสารที่ไม่ยอมสวมหน้ากาศ <c oughs> นะครับดูเหมือนจะเป็นการปัสสาวะ ในสะว่ายน้ำไปสัง,งนันมีการวิจารณ์เรื่องสายการบินแอร์โรฟรอสตนะครับของอาสายการบินของรัสเซียซึ่งจัดโซนที่นั่งพิเศษท้ายสำหรับผู้โดยสารที่ไม่ยอมสวมหน้ากากอนามัยบนเครื่องบินท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดเขาบอกว่าอันที่จริงสายการบินมีกฎอยู่แล้วว่าผู้โดยสารทุกคนต้องสวมหน้ากากาก่อนขึ้นเครื่อง แต่มาตรการใหม่นี้มีไว้เพื่อจัดก,การกับผู้โดยสารนะครับหัวหมอบางคนที่ถอดหน้ากากออกหลังจากที่ประตูะเครื่องปิดล็อกไปแล้วนะครับซึ่งโฆษกข,ของ Air l o อลอนะครับยืนยันว่านี่คือ,คอเรื่องจริงโดยสายการบินจะเปิดโซนที่นั่งท้ายลำทางด้านขวามือนะครับสำหรับผู้โดยสารที่ไม่ยอมสวมหน้ากาก,ากตลอดระยะเวลาการเดินทางแม้แต่ผู้โดยสารชั้นธุรกิจ ก็ต้องระเหต็ตนะฮะมาอยู่ในทิศทางเดียวกันนะเป็นโซนที่มีการกำหนดขึ้นมาในครับในขณะที่รัสเซียมีการทดสอบนะครับเครื่องบินโดยสาร m c 2 1นะคเครื่องยนต์ที่ผลิตขึ้นเองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ b อร์บนะัสงนี่หนาวเลยทีเดียว รัสเซียทดสอบเครื่องบินโดยสารรุ่นใหม่ด้วยเครื่องยนต์ที่ผลิตขึ้นเองในประเทศเป็นครั้งแรกในยุคหลังสาภาพยุโรปที่คาดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูสายการบินพลเรือน,นะครับของรัสเซียที่อาจจะมาเป็นคู่แข่งสําคัญของโบอิ้งนะครับและแอร์บัสในอนาคตเครื่องบินพิสัยกลางนะครับ MC21 พุ่งทยานขึ้นจากสนามบินในไซบีเรียด้วยเครื่องบิน เจอเบอร์เฟนนะครับ PD ดี14ซึ่งพัฒนาโดยบริษัทสัญชาติรัสเซียหลังจากที่เคยทดสอบบินครั้งแรกด้วยเครื่องบินของสหรัฐเมื่อปอีเมื่อเดือนพฤษภาคมปีปีสอพสิบที่ผ่านมานะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ Honda ตอนนี้ก็อ่วมเลยทีเดียวฮะมีการเรียกคือรถยนต์14ล้านคันพบปัญหาทั้งซีว i ก Accord C R V ใครที่ใช้อยู่ก็รายงานตัวได้เลยนะครับ h อนด้ Honda, เรียกคืนรถ1.4ล้านคันในสหรัฐอเมริกาในนั้นก็รวมถึง Civic Accord C R V เพื่อซ่อมแซมปัญหาที่แตกต่างไปกันต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเปล่าขับอาจแตกนะครับสวิตกระจบไฟฟ้าที่อาจจะลุกไหม้และข้อบกพร่องเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ นะกรับการเรียกคืนประกอบไปด้วยรุ่น Accord ์ดผลิตตั้งแต่ปี18ถึงปี2020รวมทั้งชสิ้น3แสน7แสน3 0 0 0คันแลนะก็ i n นไซ h ์รุ่นปี2019ถึงปี2020เนื่องจากความบกพร่องเร,รื่องโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ควบคุมอาจจะทำให้กล่องไฟเลี้ยวและปัดน้ำฝนเกิดขัดข้องทั้งนี้เจ้าของรถได้รับแจ้งในช่วงปลายเดือนมก,กราคมเมื่อมื่รที่ เอารถยนต์ไปยังศูนย์บริการเพื่อดำเนินการาแก้ไขซ่อมแซมส่วนบกพร่องเกี่ยวกับเรารับจะนำมาซึ่งการเรียกคืนนะครับรถยนต์ Civic Hybrid ปี2012จำนวน430,000คันนะครับ Honda Fish รุ่น2007ถึง2014 Acura ILX นะครับรุ่น2013ถึง2015 h o n d a Accord 2,013 2,015ทั้งนี้เป็นการเรียกคืนเฉพาะ22รัฐนะฮะที่ใช้เกลือสำหรับเคลือบถนนในหน้าหนาวเนื่องจากสึกหรอจากการสัมผัสกับเกลืออาจทำให้เพลาขับแตกได้นะครับศูนย์บริการจะทำการตรวจสอบเพราทั้งซ้ายและขวาและอะไหล่ให้ หากมีความจําเป็นอย่างไรก็ตามนะครับอะไรยังไม่มาเจ้าของรถสามารถแจ้งในเบื้องต้นก่อนในเดือนกุมภาพันธ์จากนั้นก็แจ้งให้ทราบอีกครั้งว่าเมื่อไหร่จะสามารถนํารถมาเข้าศูนย์บริการได้นอกจากนี้ Honda ยังต้องเรียกคือรถอเนกประสงค SUV ์ SUV-CRV นะครับตั้งแต่2 0 0 2 2ถึง2006นจำนวน268,000คันจากปัญหาต่างๆในนั้นก็รวมถึงสวิ์กระจกไฟฟ้า ซึ่งน้ำสามารถรั่วเข้าไปทางหน้าต่างด้านบนคนขับเป็นเหตุให้ไฟฟ้าลัดวงจรและก็เป็นไปได้ที่จะเกิดไฟลุกไหม้โดยมันนับเป็นครั้งที่22ที่มีการเรียกคืนครั้งที่2แล้วที่มีการเรียกคืนในประเด็นนี้ทั้งนี้หนแรกมีการเรียกคืนเมื่อ2012แต่การซ่อมแซมไม่ได้ผล Honda เผยว่าได้รับการรายงานเหตุไฟไหม้จำนวน16เหตุการณ์ แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับฮอนด้ Honda บอกว่าเจ้าของ CRV ควรนำรถมาซ่อมแซมโดยเร็วที่สุดหลังจากที่ได้แจ้งเรียกคืนโดยทางบริษัทจะเริ่มส่งใบแจ้งเรียกคืนผ่านอีเมลในช่วงปลายเดือนมกราคมนี่ก็ใครใช้อยู่ก็เตรียมพร้อมนะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาแต่ก็ประเทศอื่นๆก็จะมีผลกระทบไปด้วยในขณะที่เกาหลีใต้ ะทะลุเสติโควิด1 i วันเดียว1,000กับ78รายเหลือเตียงคนไข้วิกฤตแค่3เตียงเท่านั้นนะบจำนวนผู้ติดเชือ้อโควิด1 i ในเกาหลีใต้ทุบสติติ0 0 0กับ78รายในรอบ24ชั่วโมงขณะที่นายกรคมมรีของแดนสมขาวลั่นภารกิจสำคัญที่สุดของประเทศในระหว่างนี้คือจัดหาเตียงคนไข้ให้รองรับผู้ป่วยโควิด -19 และย,ยอดการตายที่พุ่งสูงขึ้น อย่างรวดเร็วฮะซึ่งก็เป็นปัญหาใหญ่นในขณะที่ออสเตรเลียนะครับจ่อฟ้อง WTO นะครับกรณีถูกจีนรีดภาษีข้าวบาเร่นะครับออสเตรเลียเตรียมฟ้องต่อองค์การการค้า WTO นะครับเพื่อขอให้เปิดสอบสวนกรณีจีนรีดเรียกภาษีข้าวบาเร่ในการเคลื่อนไหวที่ส่อให้กระพือข้อพิพาทระหว่าง2ชาติ ภายหลังจากที่เคนเบราเพิ่งออกมาเตือนจีนบัดๆาว่าการแบนการนำเข้าถ่านหินจะเข้าข่ายผิดกฎของ WTO นะครับซึ่งออสเตรเลียเนี่ยเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของจีนโดยเฉพาะเรื่องของฮ่องกงทำให้ฮ่องกงนั้นก็มีปัญหากับออสเตรเลียนะครับเป็นที่มาของการถูกแบนข้าวบาเร่นะครับของออสเตรเลียโดยจีนบริจอนสัน นยาบยืนยันก็เล็งจะไปทัวรอินเดียครั้งแรกหลังอังกฤษลาออกจาก e u <c oughs> เป็นทางการ <c oughs> สำนักข่าวเอพนะครับรายงานว่านายกอมตรีของอังกฤษบริจจอนสันนะครับเตรียมเยือนอินเดียเป็นการในเดือนหน้าหลังลาออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการเล็งกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติรวมถึงข้อตกลงทางการค้า กับนายกนัตตุมตรีนเรนทราโมดีนะารสำนักงานนายกตรีอังกฤษได้มีการถแถลงยืนยันกําหนดการมาเยือนอินเดียอย่างเป็นทางการของผู้นําอังกฤษที่จะมีขึ้นในเดือนมกราคมถือเป็นการเดินทางเยือนความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการระหว่าง2ชาติยังเป็นความพยายามของอังกฤษในการหาข้อตกลงทางการค้าหลังจากที่ออกจากสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการนะครับอังกฤษไปที่อินเดียเพราะอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาอินเดียเนี่ย ะครับเคยเป็นมืองขึ้นนะครับของอังกฤษมาก่อนนะแล้วก็เคยมีปัญหากันมาหลายต่อหลายครั้งนะครับอีกปรากฏการเรื่องแปลกๆฮนะสา,สาวสวย IG ต้องกรอารสงสัยเมายาครั้งควักเครื่องในแม่ทั้งเป็นขึ้นสารยังไม่สลดนะครับนักศึกษาสาวแพทย์ในมอโดวานะครับ หวังว่าจะเป็นคนดังในอินสตาแกรมต้องสงสัยก่อเหตุสลดนะครับถูกกล่าวหาฆ่าควักหัวใจปอดและลำไส้ของแม่แท้ๆจากนั้นก็ทำความสะอาดเลือดที่เปื้อนนะครับเนื้อตัวอย่างใจเย็นและออกไปเต่เตะเที่ยวกับแฟนหนุ่มตามรายงานของสื่อมวลชนท้องถิ่นกวบโศกกรรมที่เกิดขึ้นเธอชื่อว่าแอนนาเลโควิชวัย21ปี เมืองคอมรัสมอนโดวาเบื้องต้นมีดทําครัวแทงแม่บังเกิดกล้าวนะครับปัสคอยาเคโรวิชวัย40ปีในเหตุทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นในบ้านพักของทั้งคู่กนะ็ปรากฏว่าคุณแม่รายนี้ยังไม่เสียชีวิตจากการถูกแทงแต่จากนั้นลูกสาวก็บ้ากรั่งนะครับลงไปควักเครื่องในผู้เป็นแม่ทั้งเป็น ระหว่างที่เธอรวยรินอยู่บนพื้นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นระบุว่าแอนนาผู้ต้องสงสัยเก่ออาชกรรมสยองพร้อมอ่านข้อมูลของตำรวจระบุว่าเธอแทงผู้เป็นแม่ด้วยมีดจากนั้นก็ควักหัวใจของผู้เป็นแม่ทั้งที่มีชีวิตอยู่นะครับมันยากจะเชื่อแต่มันก็เกิดขึ้นนักศึกษาแพทย์อรายนีนะครับมีภาพโพสต์อินสตาแกรมนะฮะมีคนติดตามอยู่9,400คนถูกนำตัวขึ้นศาล แต่เธอไม่มีท่าทีจะเสียใจแม้แต่น้อยนะครับโดยผู้สื่อข่าวบอกว่าเธอฆ่าหั่นศพผู้เป็นแม่นะครับแอนนาตอบว่าลากร้องกับหัวเลาะหลังก่อนหน้านั้นไม่นานเธอชูสองนิ้วให้กับสื่อมวลชนนะครับสัมภาข่าวต่างประเทศอ้างรายงานของสื่อมวลชนท้องถิ่นว่าแม่ของแอนนากลับมาจากเยอรมนีหลังไม่มีงานทําเชื่อว่าลูกสาวของตนเองติดยาดังนั้นจึงเตรียมพาเธอไปรักษาแต่กลับ พบว่าสร้างความเดือดดาลแก่อันนาอย่างไรก็ตามโกศกตำรวจยืนยันว่าผู้ต้องขังคือผู้ต้องสงสัยหลักและไม่มีความเป็นไปได้ที่ผู้สงสัยคนอื่นจะมีร่วมด้วยกระนั้นเผยว่ากำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนแรงจูงใจในการก่ออาชรามครั้งนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในขณะที่สองสาวสุด X เย้ยเคอร์ฟิลสกัดโควิดนุ่งบิกินี่เล่นน้ำาพุ นะสาธานะกลางเมืองสเปนในขณะที่โควิด -19 <c oughs> กำลังติดอย่างหนักนะครับสองสาวปรากฏว่าใส่ชุดบีกินี่นะครับถูกถ่ายได้กำลังล่าเริงเล่นน้ำพุนะสาธานะแห่งหนึ่งในสวนสนุกบริเวณใจกลางเมืองเชบีนาประเทศสเปนนะฮะในตอนเช้ามืดนะครับกระตุ้นให้ตำรวจต้องดำเนินคดีและกดำเนินการสอบสวนและสุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกปรับไป ตามระเบียบฐานละเมิดคำสั่งเคอร์ฟิวและสกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 วีดีโอก็มีความยาว4นาที31วินาทีส่งให้ตำรวจควานหาบนสื่อสอังคมออนไลน์ของทั้งสองคนสื่อมวลชนรายวันน้าต้งสองคนก็ถูกปรับนะครับแล้วก็ไม่สวมหน้ากาก,ากเล่นน้ำในน้ำพุนะ สาธารณะเช้ามืดตตะหมดอ้างว่ามีคนพบเห็นเธออย่างน้อยหนึ่งคนอยู่งานปาร์ตี้อาพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกับน้ำพุแล้วก็คงเมาแะนะก็ปัจจุบันนี้นะครับสเปนก็อยู่ในระหว่างการแพร่ระบาดโควิด -19 อัตราการแพร่ระบาดต่ำาองคว้าเฉลี่ยของทั่วประเทศโดยสัปดาห์ที่แล้วมีผู้ติดเชื้ออยู่50เคสต่อประชากร 1แสนคนขณะที่ประเทศมีค่าเฉลีย่ยผู้ติดเชื้อสัปดาห์ที่แล้วอยู่80คนต่อประชากร1แสนคนนี่คือเรื่องหนาวของการต่างประเทศโดยภาพรวมโควิด19ยังคงติดอย่างหนักมงนาเข้าสู่80ล้านแล้วแล้วนะครับถือว่าหนักเลยทีเดียวสําหรับโควิด19ตอนนี้ผมเคยเรียนย้านะครับว่าหลังจากวันที่13ธันวานะครับอีกยกหนึ่ง25ธันวาเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือไปธรรมาชาติภปการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก ในประเทศไทยเผเชิญอะไรประชิญกับ pm 2.5สำหรับ pm 2.5เดี๋ยวผมมาทำคลิปนะมันเกี่ยวอะไรด้วยกับ pm 2.5 pm 2.5มันเกิดจากความกดอากาศต่ำนะครับทำให้ฝุ่นไม่ยอมฝุ่นไม่ยอมกรุงกระจายวิธีการแก้ไขของรัฐบาลตอนนี้เป็นการแก้ไขปัญหาที่เรียกว่าผิดทางคะเป็นการแก้ไขแบบมึนๆงงๆนะจะไปแก้ที่ปลายจะไปแก้ที่ปลายเหตุนะองไปแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุตหตของมันคือปัญหาเรื่องของความผิด เรื่องของภัยธรรมชาติเป็นกระบวนการแต่มันมีวิธีแก้ในภาคบริวติการแต่เขาจะไปแก้ในเรื่องของห้ามเผากรุงเทพมหานครมม่จะเผาอะไรนะมันม,มีอะไรให้เผาไม่เหมือนอต่างจังหวัดมีข้าวนะมีฟางข้าวนะครับมีข้าวโพดนะมีเห็ดถอบที่เผาก่อนแต่กรุงเทพมหานครเนี่ยพอเจอสภาวะ ความกดอากาศต่ําขึ้นมาสิ่งที่ตามมาก็คือเกิด pm 2อเกิดขึ้นวิธีการแก้ไ,ไม่ยากดีวผมทาคลิปอธิบายให้ทราบนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ ที่สุดในโลกเมื่อธงชาติไทยโบกสะบัดบนเสาที่ยืนหยัดกระงหนสูงจนเสียดฟ้าให้โลกจึกให้คนทั้งโลกละจับตาความหมายและคุณค่าร้อยปีของคำว่าไตรรง เสาธงตนนี้จะทำหน้าที่เป่ากลา,าให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคงเลือดไทยยังเข้มภายใต้พื้นธงไทยรงเล่งชาติจะคอยบ่งที่ให้คนไทยไม่หลงทาง จากลลูกใครไม่มีติ้นหลังสายใยนี้จะไม่มีวันจืดจาง้องเราจะเคียงา้างด้วยพลังรักและศรัทธาที่สุดในชีวิตคือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความคุ้มคือคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมาที่สุดของคนไทยคือมีชา,<ส>าติขาดก็สัดรักที่สุดแห่งปัญญาคือการเมตาตมาและอภยัย ภายใบนี้จะไม่มีวันจืดจางของเราจะเคียงข้างด้วยพลรรังและสราทธาที่สุดในชีวิตคือการคิดทำเพื่อคนอื่นที่สุดความค้มคืน คือไม่มีชาิเกิดมาที่สุดของคนไทยคือมีสากรกันรักที่สุดแห่งปัญญาคือการเมตตาและทไใย